ถนนหนทางช่วงซัมเมอร์ ก็สิสะอาดทุกคน สิพาไปเบิ่ง ดอกหญ้าฟันสิงโต เออเลยหญ้าหญ้าสิงโตนั่นแหละฟันสิงโตนั่นทุกคน ว่ามันออกหรือยัง ยังบ่เห็น อัน หญ้าเขียวดอกไม้เขียวต้นไม้เขียวยังบ่ทันเห็นอยู่แถวนี้พี่น้อง <laughs> ด้วย เบิ่งมันนั่นมันแห้งน่ะ ว่าสิไปเก็บอัน อันหญ้าฟันสิงโต มาลวก แจ่วกับอันน้ำพริกปลาร้าที่เหลือนะจ๊ะ บ่มีพี่น้อง บ่มีเลย เบิ่งอัน ยังบ่ขึ้นหยังเลยจ้ะ หั่นน่ะ <laughs> นี่เขาเฮ็ด เป็นทางปั่นจักรยานแล้วก็ทางเดินจ้ะโอ้ นี่นี่เฮ็ดใหม่จ้ะ ยังปิดไว้อยู่เพราะว่า ยังเฮ็ดบ่แล้ว หั่นน่ะ เออเออดีดีดี อันนี้ บริเวณนี้เนาะจ้ะเป็นสถานที่ อ่ากีฬา เป็นสถานกีฬา ต่างๆที่อเล็กมา ที่อเล็กมาซ้อม จ้ะ นี่ล่ะ เงียบเหงาบ่มีคน <laughs> ผักก็บ่มีหยังก็บ่มีจักอย่าง เฮ้ย ปั่นไปนู่นดิ <laughs> เก่งแม่นั่นเนี่ย อ้าว อ้าว ทำไมปั่นมาทางนี้อ่ะ ไปนู่นก็ได้
อืม
เลย
ไป
เลย
แล้วก็ต้อง stop
อ่ะ วันนี้มันหนาวกว่าเมื่อวานนะ
อืม
เหมือนเดิมเดี๋ยวรอกินข้าวอเล็กไป ไอ้นี่กับพ่อออกกำลังกายกับพ่อ ไปปั่นดีๆเด้อ
Klem länge.
อืมกอดนานๆว่าสัน
อืม
โอ้ยจักรเล่เหม็น เหม็นจักรเล่ <laughs> จักรเล่เหม็น <laughs> เหม็น เอ้าอะไรดิ <laughs> วันนี้มันหนาวกว่าเมื่อวานอ่ะ อุณหภูมิมันลดลงมา แต่ว่าแดดก็ยังดีอยู่ อืม อะไรอ่ะ จะไปยังไง อ้าว เดี๋ยว ไม่เอาอย่างนั้นสิ เดี๋ยวล้ม ไปฮะเด ฮะเดฮะเด อืม
Try to get Alexander start running again. Is that starting over from new? Not doing this for seven months, eight months maybe. And he have no power anymore, so he cannot run so fast. It's like starting from new again. <laughs> Okay? <laughs> He's gonna be hurt when he running, that's why he's running so slowly. Third time running today. Oh, maybe you can call it running because... But you must take it slowly, day by day, so you can come back to running. Stay for Johnson.
ควงสูงสิฝรั่ง
Yes, you're so impressed how I do this, yeah?
Yeah.
You think this is specialty, Falang.
<laughs> แต่กินบ่ ได้บ่ <laughs> ลุงเก่ง
Why are you laughing? Good luck.
จ้าทุกคน เป็นแม่บ้านคิดแต่เมนูเนาะจ้ะทุกคนจ้าเป็นจังใดสำบายดีทุกคนเนาะจ้ะ มื้อนี้ข่อยสิเฮ็ดทอดมันไก่จ้ะทุกคนเฮาดัดแปลงจากทอดมันปลาเนาะจ้ะมาเป็นทอดมันไก่อันนี้เป็นไก่บดอ่า ห้าร้อยกรัมจ้ะ ครึ่งกิโลจ้ะไก่บดเนาะ ทอดมันไก่นี่เคยเฮ็ดดนแล้วจ้ะแต่ตอนนี้บ่ได้เฮ็ดเลยจ้ะโอเคเฮามีไก่บดจ้ะ พริกแกงพริกแกงเผ็ดจ้ะทุกคนอืมใส่ไป คิดว่าเผ็ดอยู่บ่พริกแกงเผ็ดเด้อจ้ะนั่นล่ะ โอเคเดี๋ยวเฮาสิ อันนี้เป็นผงรสดี แล้วก็น้ำตาลจ้ะ ใส่ลงไป ค่อยสิปรุงเครื่องให้หมดแล้วจังอันนี้อันนี้เป็นน้ำปลาจ้ะใส่ลงไปคือกัน แล้วก็เป็นไข่จ้ะอืม ขยำก่อนจ้ะ ทอดมันไก่นี่เพิ่นสิฟูกว่าทอดมันหมูเด้อจ้ะเพิ่นสิคล้ายๆกับทอดมันปลาน่ะนะจ้ะเพิ่นสิฟูน่ะนะ อืม อืม ชิมรสได้เด้อจ้ะ ว่าเฮาสิเอาหยังเพิ่มบ่ ส่วนผสม ข่อยกะใครที่ติดตามก็สิรู้ว่าส่วนผสมข่อยกะกะเอาจ้ะ <laughs> โอเคตอนนี้เฮาสิใส่ แป้งทอดกรอบเด้อจ้ะทุกคน แป้งทอดกรอบนี่ประมาณสามช้อนโต๊ะจ้ะหรือใครสิใส่น้อยกว่านั้นก็ได้จ้ะ โอเค ถั่วฝักยาวใบมะกรูดซอยเนาะจ้ะชิ้นเล็กๆเนาะจ้ะ ส่วนผสมทั้งหมด ก็สิประมาณนี้จ้ะแล้วก็นวดให้เข้ากันจ้ะ อย่าหกเด้เสียดาย ทุกคนก็ลุ้นว่าแม่มื้อนี้ครัวคุณสมบูรณ์เพิ่นสิมีหยังแบบเป็นเมนูให้ได้ลองเฮ็ดแน่เนาะบางคนเพิ่นก็ว่าเนาะจ้ะนี่เลยจ้ะเมนูนี้เลยคนต่างแดน <laughs> โอเคจ้ะทุกคน นวดไปให้เหนียวนึบแล้วจ้ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราเอาไปแช่เย็นนะจ้ะ เดี๋ยวเราเอา มาทอดเนาะจ้ะทุกคนนี่แหละ เดี๋ยวข่อยสิเอาไปแช่เย็นจ้ะเดี๋ยวเราไปทอดกันเด้อ จ้ะทุกคน อันนี้เป็นน้ำมันจ้ะ ทอดมันไก่เราตั้งน้ำร้อนเอ้ยตั้งน้ำมันเรียบร้อยเอาน้ำมันทามือแน่จ้ะจักหน่อย มันทามือแน่จักหน่อย แล้วก็ ทอดมันที่เราหมักแล้วก็แช่ไว้ นี่ทุกคนแบบไหนก็เอาจ้ะนี่ ตามสะดวก <laughs> ตามสะดวก เล็กลดไฟลงให้แม่นะ แบบใดก็ได้จ้ะตามสะดวก สัก ทอดไปจ้ะ ได้กี่ชิ้น
สี่
แค่นี้ก่อนจ้ะทุกคน ทุกคน ทอดไปว่าใครจะเอากรอบเอา แบบใดเนาะจ้ะ เขาเชื่อว่าแบบนี้ก็แซ่บ <laughs> สรรหาเฮ็ดไปจ้าทุกคน เพราะว่าถามนมๆว่าสิกินอีหยัง เพิ่นตอบว่าอาหารไทยเพิ่นนะ
อาหารไทยอีก
เมื่อวานกินอาหารฝรั่งไปแล้ว
แล้วก็วันนี้เขากินอาหารไทย
อืม มื้อนี้ก็เลยเพิ่นอยากกินอาหารไทยว่าซั่นว่า
อืม
อืม
หรืออาหารอีสานก็ได้
อืม ได้แล้วจ้ะ ทอดมันไก่จ้า เฮ็ดครึ่งกิโล <laughs> ครึ่งกิโล Halv kilo.
อาวุธ
Halv kilo med kyllingkjøttdeig.
ไก่บด
อืม เล็กใหญ่ตามใจชอบว่าซั่นจ้ะ <laughs> อเล็กกินไปแล้วด้วยจ้ะหนึ่งชิ้น
สองชิ้น
สองชิ้น
Ska jag bara หนึ่ง Jag skaใส่น้ำจิ้มตรงนี้
อืมเราจะใส่น้ำจิ้ม เดี๋ยวค่อยใส่ จัดให้สวยงามแม่นบ่จ้ะทุกคน โอ้ยนั่น จัดให้สวยงามจ้ะ จิประมาณนี้นะจ้ะ นี่จ้ะ ทอดมันไก่แล้วก็เป็นน้ำจิ้มไก่เนาะจ้ะก็คือหนุ่มๆไม่กินน้ำจิ้มอาจารย์แล้วก็ไม่มีน้ำจิ้มบ๊วยอะไรทั้งนั้นเนาะจ้ะทุกคนก็ กินน้ำจิ้มไก่แล้วกันเนาะจ้ะเนี่ย <laughs> ทอดมันไก่จ้า ไปทำต้มยำไก่จ้ะ ใส่ พริกพริกทอดเนาะจ้ะนี่ พริกแห้งทอด ใช้พริกแห้งทอด เอ่อใส่ เอ
มะเขือ่เทศ
อเออเล็ก เฮ้ย มะเขือเทศจ้ะ ใส่ลงไป ไก่นี่เป็นโตเด้อจ้ะเป็นตัวเลยแล้วข่อยก็เอามาสับจ้ะทุกคน เดี๋ยวใส่ใบมะกรูดลงไปก่อน ไหนเอามาทำไม หวัดลิทลาเก้น เครื่องต้มยำนั่นแหละจ้าทุกคนข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้กระเทียมหัวหอม จ้ะ น่ากินเนาะ ก็เหลือมะนาวกับ มะนาวกับผักชีเดี๋ยวค่อยใส่จ้า ค่อยปรุงรสด้วย ผงชูรสจ้ะ แล้วก็ผงรสดี แล้วก็น้ำปลานิดนึงจ้ะ ก็โอเคแล้ว โอเคจ้ะทุกคน ต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อยอีหยังกับบ่มีกับเขาหรอกจ้ะ ใส่แค่นี้มีอะไรก็ใส่ <laughs> แค่นั้น อืมน่ากิน ปิดไฟจ้ะเดี๋ยวค่อยสิบีบบักน้ำ
บักนาว
อืม
บอกมีปลาหนาวเอง
อะไร
บักนาวบอกมี
เอาดู
มะนาว
บีบักนาวภาษาอีสานเอิ่นบักนาว บางคนเอิ่นหมากนาว บ้านข่อยสุรินทร์เอิ่นบักนาว สองหน่วยจ้ะบักนาวสองหน่วยเห็นไหม พูดอะไร เอาเล็กมาชิมให้แม่ครับ เดี๋ยวให้อเล็กซิมจ้ะทุกคน ว่าเป็นยังไง
ไม่ใช่ตอนนี้
เสร็จแล้วจ้าทุกคนจ้านี่ต้มยำไก่นะ ต้มยำ นี่เรามีหม้อไฟด้วยนะทุกคนแต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์ใส่เหมือนบ้านเราไม่เป็นไรยังร้อนอยู่ เราจะจัดแค่ความสวยงามจากทุกคน <laughs> จัดแค่ความสวยงาม เดี๋ยวต้องไปหาแอลกอฮอล์มาจากร้านไทยดูจ้ะ จากร้านเอเชียบ่แม่นร้านไทยร้านเอเชียจ้ะ ประมาณนี้ก่อนนะทุกคนอเล็กบอกไม่เติมอะไรแล้วใช่ไหมลูก
อืม
เดี๋ยวในหม้อนี้ไว้ให้พ่อห่อข้าวถ้าพ่อจะห่อข้าว หม้อไฟหม้อไฟ โอเค ทุกคน โอ้ยฮ้อนอีหลีเด้อนี่ <laughs> หม้อไฟต้มยำ ต้มยำไก่จ้า ยกมาครับ หม้อไฟแบบไม่มีไฟนะฮะทุกคน เอาแบบจินตนาการ เอาแบบ <laughs> คือมันร้อนแล้วไม่ต้องให้มันร้อนเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวหันหันอย่างนี้สิ อืม
อันนี้ออกยัง
เอาเปิดสิเล็ก อ้าวโห ทุกคนจ๋าอาหารเย็นวันนี้นะจ๊ะ อืมยอง
สวัสดี
สวัสดี อาหารเย็นวันนี้ก็ตามที่เห็นจ้ะ ทอดมันไก่นะจ๊ะทุกคนจ๋า ต้มยำไก่เนาะ มีผักสลัดนิดนึงจ้ะ ข้าวนะทุกคน อาหารเย็นช่วงนี้มาค่ำหน่อยนะ โอเคจ้ะ
อือหือ
กินข้าวแลงกัน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สบายดี
อืมแมทธิวเดี๋ยว ตัวเองลุกแล้วเนี่ย เอาเอาฝาหม้อออกไปละลูก ไป อืม
ไม่เอาสิ
อืม จะเอาอะไรอ่ะ ตัวเองจะเอาอะไร
Jag tänkte jag visa.
Kan du slå upp the list på väggen? เคจะกินข้าวแลงกันจ้า อ่ะ คือจะตักข้าว โอ้ service ให้ตัวเองก่อนเนาะ
Oh, så är.
อืม
Turn.
อืม
Oh, good.
อืม
เอาแค่นี้วะ
อืม แล้วแต่ตัวเองกินแค่ไหน
เอากี่บาท
เอากี่บาท
สิบ
สิบบาทอืม
สิบไปดิ
นี่เป็นหนึ่งสิ
อืม เป็นห้าบาท
นี่เป็นหนึ่งอ๋ออันนี้เป็นห้า
เออ
แค่นี้เป็นสิบสี่
ใช่ เป็นสิบโอ้
อย่างนี้ครับ อือฮึ
โอ้ service พ่อด้วยเหรอ
เอากี่บาทเอากี่เอากี่บาท
เอากี่บาทพ่อ
Vadå alltid? Du tar.
เจ็ดจุดห้าไม่มี
เจ็ดจุดห้า
เออเออให้เออ
พอแล้ว
ให้พ่อกินกินแค่นั้นแหละ
That's not,
ให้พ่อกินแค่นั้นแหละ
this is null baht maybe.
เออ เอ อรู้จัก
Thank you.
เอามา
เซิร์ฟ
ทางไงจะตลอดแล้ว
ให้แม่ด้วย
ฮะให้แม่ด้วยมาทางนี้สิ
Ska jag, jag kan ta lite
อืมได้
Is for mamma?
แม่เอากี่บาท
เอา เอาห้าบาทพอ
เอาห้าบาทโอเค
อืม โอ้ห้าบาทได้สองทัพพีเลยเหรอ
No, no.
โอ้
The first one was on the null baht, I think.
เออ
Is this one baht?
ห้าบาท
นี่เป็นห้าบาทบ่
<laughs> เออเออเออ
ตักเลย
วอชุกูดตักเลยครับ ตักเลยตามใจชอบ
Man tar inte från under.
ทอดมันไก่
ทอดมันไก่ครับ ใครจะให้แม่ตักซุปให้
มันตักเองได้
แม่เคยเป็นเด็กเสิร์ฟ แม่ jobber med service เด็กเสิร์ฟ
อืมอืม
อ่ะเดี๋ยวสิ ใจเย็น
เตี๋ยวสิ
เตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวสิ
เอาอะไรเอาอกไก่
ก๋วยเตี๋ยวสิ
เอาไก่กับซุป
กับซุปอ่ะ อือหือ
แต่ว่ากินต้มยำ
ซุปใส่ข้าว
อืม
เอาผักด้วยได้ไหม
บอก
ผักไหนครับเอาเลยนี่ไงถ้วยหนึ่งผัก
อือฮึ
Jag, jag kan, jag kan,
Här har de bättre.
อืม
Lyxigare. Rikare.
เอาใครจะให้ตักเอาเล็กตักเองครับอยู่ฝั่งนั้นครับตักเองได้ไหมเลือกได้ไงเลือกไก่ กินเลยทุกคน อืม เขาก็จะตักแบบนั้นแหละ
ไก่ฟิเล่
ตักให้พ่อด้วย นี่อกไก่มันอยู่ฝั่งเนี้ยลูกแม่คิดว่านะ อกไก่ต้องสองอกมันต้องมีสิลูก
อันนี้ อย่างงี้
เออ ใช่
นะครับ
อืม
ฮิโยโอเค
พอตักเองเหรออืมตักเองไปเลือกเอา หืมกินเลยครับแมทไม่ต้องรอครับลูก
อยากรอแม่
อยากรอก็รอครับโอเค
ไม่รอผม
ไหนพ่อเอาอะไรอะมีเยอะแยะเลยนี่อกไก่อยู่นี่นี่ นี่ ก็ไก่ทั้งตัวมันก็ จะมีกระดงกระดูกหน่อยเนาะกินกระดูกก็เลาะเอาเองเนาะ
กระดูกกระดูกกระดูก
อืม
อืม
กระดูกกระดูก
เนี่ย
ผมรอ
มีน้ำจิ้มด้วยเอาไหมพ่อ จิ้ม อืมอร่อย
Jag kan ta lite på Jag kan hälla upp lite.
ถ้าได้ทอดมันกุ้งจะเข้ากันกับพวกต้มยำอะไรทั้งหลายเยอะ
Mm.
กินกิน เล็กแม่ให้กระดาษยังอะ แซ่บบอทอดมันกุ้งโอ้ทอดมันไก่
อืม
ต้องชิมผมชิมแล้ว <laughs> มันแซ่บ มันอร่อยกว่าซื้อ
อืมต้มยำกับข้าว
Mm.
ต้มยำกับข้าวอร่อยอืม
Ja, good. อร่อย mamma.
อืม อืม อืม
ว้าว แม่ชอบอะไรกว่าต้มยำหรือต้มข่า
ทั้งสองเลยแม่ชอบอร่อยมาก
ต้มยำหรือต้มข่า
ต้มยำกับอืม อืม
Jag prova.
ต้มยำหรือ ต้มข่า
Vill du prova?
ไม่ชอบอะไรครับอะไรกว่า
Eller, jag kan prova den?
เดี๋ยวเราตึ๊บ
Ja, ja. Jag ska prova. Jättegod.
ถามว่าไม่ชอบต้มข่าหรือต้มยำใช่ไหม
อืม
ต้มยำ
ชอบต้มยำด้วย
I älskar bägge två.
อืม อร่อย
แล้วก็มีอันนี้ด้วย หวานอีดี
มีสลัด
อันนี้ผักสีเขียว
เนี่ยอกไก่
ขอบคุณครับอีเม
แม่ชอบกินกระดูกมันมากกว่า
ผมชอบกินอกไก่เพราะว่าไม่มีกระดูก
เหรอ
อือฮึ
อืม ถามว่าจะกินอาหารฝรั่งหรืออาหารไทย
อาหารไทย
แมทธิวตอบเมื่อเช้า อาหาร อาหารไทย กิน ผัดเปรี้ยวหวาน
อือฮึ
ไม่มีไม่มีไอ้
สับปะรด
สับปะรด ก็เลยไม่ได้กิน
อืม หวานก็เปรี้ยว
และแม่ก็ยืนรีดผ้าใช่ไหม ก็คิดว่าเอ๊ะวันนี้จะกินอะไรนะผัดเปรี้ยวหวานไม่มีสับปะรดยืนรีดผ้าไปก็คิดไปทุกคนเอ้ย คิดหาแต่เมนูให้นุ่มๆจ้ะ กินอันนี้ไปเด้เมื่อวานเนี่ยกินสปาเกตตีไปแล้วแม่นบ่ เมื่อวานน่ะแมทธิวอเล็ก
อืม กินกับปลานึ่ง
พ่อน่ะกินอะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะ
อือฮึ
ไม่ต้องถามพ่อแค่ทำเฉยๆพ่อก็กินแหละ
อืม
กินอะไรก็กินพ่ออะ ไม่กินแต่ปลาร้า แม่นบอฝรั่ง
ไม่ไม่เข้าใจ
อืม เสร็จแล้วก็ ยืนรีดผ้าไปพี่น้องเอ้ยก็คิดว่า กินหยังเนาะ ลูกบ่กินอาหารฝรั่งมื้อเนี่ยกินหยังเนาะ รีดผ้าเสร็จ มาเปิดตู้เย็น <laughs> ว่ามีหยังแน่เนาะ ก็เลยได้สองอย่างนี่จ้ะทุกคน
อื
ทอดมันไก่
ม
อืม เข้าใจไหม อืม
ใช่เลย
อืม
ผมเข้าใจภาษาไทย
อืม
ไม่จุกใจด้วย พ่อมักใจอะไรเลย
เนี่ยพ่อ
อกไก่อกไก่
Chili เฟ
Yeah.
เล็กเอาไหมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ลูกพ่อมีห่อข้าวในหม้อน่ะไม่ต้องไม่ต้องห่วง
อกไก่
อืมอกไก่แมทธิวเหลือไหมครับ
เหลือสี่อันยังไม่ได้ชิมเลย
เอาซุปมาด้วยครับลูก
โอ้สุก
อืม
กินกับข้าว
กินกับข้าวอืมทอดมันก็อร่อยซุปก็อร่อย
Once again.
ขอบคุณครับแม่
อืม
ดูครับทุกคน
เสื้อนี่เสื้อกีฬา
อืม
Yeah, running so fast.
นานไปผมไม่ได้ใช้
นานแล้วผมไม่ได้ใส่ค่ะ
นานแล้ว
ไม่ใช่นานไปค่ะ
อืมนานแล้ว
อืม อืมโอ้พี่น้องหาถุง
Doesn't matter if you better one.
หาถุงตักแกงให้อีพอเอาแต่อกไก่จ้ะหมูเปิ้นบ่กินกระดูกกันกะเลือกเอาจ้ะก็สิเอาอืมแค่นี้พอความสูงสิฝรั่ง
Yes, you're so impressed how I do this, yeah?
เยอะ
You think this is specialty? Falang.
แต่กินบ่ได้บ่ <laughs> ถุง แกง
Why are you laughing? Good luck. So I can eat food tomorrow. And I take this with, with tom yum. And what I don't remember. Kai.
ทอดมันไก่
Yeah. Look good? Yeah.
โอเคทุกคน วันนี้พอแค่นี้ครับ วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณของข้าวสวัสดีครับไม่ลืมดูสมบูรณ์ and Family YouTube Channel ผมครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
De här ska. Bye bye!
บาย
Man kan fick för tänder jag fick.